สวัสดีครับ วันนี้มาพูดถึง นะ มาพูดถึงGmail โดนแฮ็ก อ้าวมันโดนแฮ็กได้ยังไงล่ะ ไม่รู้ครับ ไม่รู้มันโดนแฮ็กได้ไง อยู่เฉยๆมันก็โดนแฮ็ก นะครับ นี่คือ ผมโดนแฮ็กนะ โอเค เดี๋ยวผมจะใช้บัญชีนะ นี่คือบัญชีประจำของผมนะ แล้วผมก็โดนแฮ็กระบบนะครับเนี่ยเดี๋ยวผมจะใส่รหัส โอเค ผมใส่รหัสเข้าไปแล้ว นี่ไง แล้วมันก็ไม่ส่งข้อมูลมาให้ในโทรศัพท์ผมด้วยนะ มันถูกเปลี่ยนไปหมดแล้วนะ คอยดูนะ ในโทรศัพท์ผมนี่ไม่มีอะไรเลยเห็นไหม มันโดนเจาะระบบเข้าไปแล้วมันก็ไปทำการเปลี่ยนรหัสดึงข้อมูลอะไรเสร็จแล้ว มาครับ มาดูนะครับว่า เนี่ยมันโดนแฮ็ก Gmail นี่โดนแฮ็ก นะครับเนี่ย Gmail เนี่ยโดนแฮ็ก โดนแฮ็กไม่ยอมให้ ไม่ใช่ว่าไม่ยอมให้เข้านะ มันเปลี่ยนรหัสจัดการเปลี่ยนรหัสจัดการอะไรแล้วก็เข้าไปลบบัญชี YouTube ทิ้งเลยนะ เข้าไม่ได้เลยนะ อันนี้บัญชีผมนะผมจะเข้าให้ดู เดี๋ยวผมจะใส่รหัสของผมนะ เรียบร้อยครับ เห็นไหม ถูกเปลี่ยนไปแล้วเมื่อ 23 ชั่วโมงที่ผ่านมา ปัญหาคือ เนี่ย มันเปลี่ยนรหัสแล้วมันก็ใส่คีย์เพื่อความปลอดภัยเข้าไปกับพอร์ต USB เรียบร้อยแล้ว นะครับ ไม่สามารถเข้าไปแก้ไขอะไรได้เลย ผมจะลองวิธีอื่นนะครับ เนี่ยมันก็จะเด้งขึ้นมานี่ป้อนรหัสสำรอง8หลัก อันนี้ก็ไม่มี ปึ๊บยืนยัน มันเป็น+1นะ US นะ แล้วเลขอันเนี้ยหมายเลขโทรศัพท์เนี่ยไม่ใช่ของผม ไม่ใช่ของผมเลยนะครับ ตอนนี้ก็คือ เมลนี้เรียบร้อยไปแล้ว เนี่ยเรียบร้อยไปแล้วส่งรหัสไปมันก็เด้งไปที่นู่นมันไม่เด้งมาที่ผมเนี่ยเห็นไหม มันก็ไม่เด้งเข้าเครื่องโทรศัพท์ผม เรียบร้อยจบข่าวลิเกเลิก คือนะครับ เมลเนี่ยผมนะไม่ได้ผูกบัญชีอีกบัญชีหนึ่งเป็นสำรองไว้นะ เพราะว่ามันไม่ได้แจ้งเตือนมาว่ามันต้องผูกบัญชีสำรองอะไรติดไว้ นะครับแต่ว่าเมื่อเช้าปรึกษา กับคนที่รู้คนที่โดนมาก่อนของเขาเขาดึงคืนมาได้โดนแฮ็กแล้วดึงคืนมาได้ก็เพราะว่า มีการผูกบัญชี Google บัญชี Gmail อีกบัญชีหนึ่งนะครับสำรองไว้ นะครับ ของผมเนี่ยไม่มี นะครับ ไม่มีมันเลยแฮ็กง่าย เพราะมันไม่มีบัญชีสำรองแต่ผมก็แปลกใจทำไมตอนมันแฮ็กมันไม่ส่งเข้ามาในโทรศัพท์ว่ามีการเข้าสู่ระบบอันนู้นอันนี้อันนั้นทั้งที่โทรศัพท์กับคอมผมก็ซิงก์กันไว้ เวลาจะทำอะไรมันก็เด้งเข้าไปโทรศัพท์ก็เด้งเข้าไปในคอมเวลามีอะไรเข้ามาหรือมีอะไรผิดปกติ แต่เมื่อวานยังเป็นงงๆมันไม่ยอมให้เข้า ปกติเราลืมรหัสผ่านเนาะ เฮ้ยไม่ใช่แล้วอันนี้มันของตัวเอง เนี่ยปกติเนี่ย ก็เข้าไปแล้วก็ไปเชื่อมโยงบัญชีกับเบอร์โทรศัพท์แล้วก็กับ Facebook กับอะไรใช่ไหมแต่ว่าอันนี้นะโดนเลยนะ หายออกจากระบบเลยนะนี่นะ ใน YouTube ก็ไม่มีนะ ใน YouTube ไม่มีเลยนะเนี่ย ใน YouTube ไม่มีแต่ไม่ให้เข้านะครับนี่คืออันเก่าผมนะ นี่คืออันเก่าของผม ที่ผม เข้าไม่ได้ มี907วิดีโอ เดี๋ยวผมจะเข้าให้ดูเห็นไหม เรียบร้อยเลยนะมันไปแล้วนะ มันไปแล้วนะ มันไปแล้วนะ ไม่มีเห็นไหมครับอันนี้ก็เป็นของน้องไม่ได้เกี่ยว ไม่เจอเลยของตัวเองไม่เด้งไม่ดีดอะไรขึ้นมาเลยนะครับ ท่านที่ยังไม่โดน ให้ไปผูกบัญชีไว้นะครับ ผูกบัญชีนี้นะครับ เข้าไปที่การตั้งค่าความปลอดภัย เข้าไปผูกบัญชีนี้ บัญชีของตัวเองที่ใช้นะครับ กับอีกบัญชีสำรองอีกบัญชีหนึ่งไว้ แล้ว มันก็จะส่งรหัสไปหาอีกบัญชีหนึ่ง เราก็เอารหัสตัวนั้นมากรอกแล้วก็ทำการยืนยันปุ๊บ มันก็จะซิงค์บัญชีของเรากับบัญชีอีกบัญชีหนึ่งให้เป็นบัญชีสำรองไว้ ถ้าบัญชีนั้นถูกแฮ็กเราก็สามารถเอาบัญชีที่เราผูกสำรองไว้เนี่ยเข้าไปกู้คืนระบบคืนมาได้ ผมถามน้องเขาคนที่เขากู้คืนระบบได้นะบอกมาอย่างนี้ ตอนนี้ก็คือผมเอาอะไรกลับคืนมาไม่ได้ ตอนนี้คือผมต้องสร้างบัญชีใหม่นะครับ เพื่อที่เอามาใช้เปิดทำการทำงานช่อง YouTube ของผม เอามาใช้ Gmail ในการรับส่งเอกสารในการทำงานของผมนะครับ อันนี้ก็เปิดใหม่แล้วเป็นตัวนี้นะครับ แล้วทีนี้นะครับโอ้ยไม่ใช่โทษที นี่นะครับเป็นตัวนี้นะครับ นี่นะครับ เป็นตัวนี้นะครับ ตัวนี้คือช่องใหม่นะครับ ที่เปิดขึ้นมานะครับ เนี่ยเป็นช่องใหม่ที่เปิดขึ้นมานะครับ เป็นช่องใหม่ที่เปิดขึ้นมายังไม่มีอะไรนะครับ เดี๋ยวฝากเพื่อนๆ พี่ๆนะติดตามชมด้วยครับ วันนี้เริ่มคลิปแรกขึ้นมาก็คือGmail โดนแฮ็กเลย ไม่รู้จะไปไหนไปหน้ามาหลังอะไรยังงงอยู่นะครับ อย่าลืมไปผูกบัญชี อย่าลืมผูกบัญชีสำรองไว้นะครับผม ไม่งั้นอาจจะโดนเหมือนผมก็เป็นได้นะครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ไปก่อนสวัสดีครับ